โอเคครับผมนี่กลับมากับเกมบูลลี่นะเอพิโซด,ดที่สนะิบสองนะครับเป็นชุดนะ่ะมีแต่คนขำใส่ชุดนี้เป็นเป็นชุดนะ่ะอ,อู้แมวไม่สวยต้องใส่ชุดที่แบบไปซื้อมาอะไรวะ นี่ครับผมดูดีใส่ชุดนี้แล้วแบบดูดีโอเคเดี๋ยวใส่รองเท้ารองเท้าเพิ่งรู้ไม่ได้ใส่รองเท้าเลยเหรอใส่แต่รองเท้านะพิ่งรู้เล่นมาสองนไปสดเพิ่งรู้ว่าชุดนั้นมันไม่มีรองเท้าโอเคไปลบไปลบไปลบไปเอ้ไป กระโดดข้ามไอ้โอเคมีเรียมแวบเรียงเดี๋ยวใช่อะไรจิมโอเคแวบแวบเปลารถเอ้แวจักรยานก่อนนะจักรยานไปได้เร็วๆไป เดี๋ยวเรียนเสร็จเราจะไปทําดาวเหลืองนะฮะแล้วก็ดูว่ามันมีดาวเหลืองอันไหมถ้ามีดาวเหลืองอันก็จะไปทําดาวเหลืองอันก่อนแล้วตอนจบเอพิโซดก็ค่อยไปทําดาวแดงนะครับไป,ไปเรียนเอ้ยนี่แนี่ยเขาต่อยทีหนึ่งอาครูจับผมได้จับได้โอเคเอา้ามันไม่จับอ่ะ คูใจดีอา้าวจับจับเร็วเฮ้ยอย่ะผมปล่อยแล้วน,นะโอเค,อเคแปลกมากโบติถ้าต่อยครูคือมันจะไม่มีให้กดแบบสลัดอะ่ะมันจะแบบโดนแน่นอนโดนจับแน่นอนโอเคมวยปั๊มนะฮะ

โอ้ยจุกแทนโอเคนี่คือคอมโบใหม่โอ้โหเูยขอจุกแทนแล้วท่านดูอ๋อเดี๋ยวได้ลูกมันลูกมันลูกก่อนลืมเอาลูกเอาโนเอาโนตะน้ำ โ okay. oh, okay, อเคหนึ่งสองสามอโอเคเอออย่นี่นนี่เอายังอ่ะโอเคครับได้ท่าใหม่ท่าที่สองนะ ไปลองท่าใหม่ดิเลื่อนรถเยอะปะโอ้เยอะอยู่นะลุกมาอือฮึโอพีมากเกียบผ่านแล้วนะได้เอแน่นอนวิชาเนี้ยใช้กำลังไม่ต้องใช้สมองโอเคไปพยาามมารกิกันนะฮะ พกนี่ไปด้วยเผื่อเจอแบบไฟไหม้อะไรเงี้ยได้ไม่ได้ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ก็เนี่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 ์ส์ส์้์ด้วย โอเคแหวกอันนี้หน่อยแล้วกันนะเอานักเรียนสามคนไปใส่ในถังขยะเอาคนนี้ก่อนเลยแกงคนอื่นแกงเอาจี้ใช่ไหมเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะจะถึงแล้วจะถึงแล้วอย่าเพิ่งสิจะถึงแล้วนี่แนะหไงบางอาจแกงเอาจี อีกสองคนนะฮะไอพวกนั้นไปไหนหมดแล้วล่ะพวกแบบมือระเกงก็ไม่หากันนะเราจะไม่เอาคนดีเราจะไม่แกล้งคนดีนะคนนี้ปะเนะี่ยไม่ใช่นี่ดูเป็นคนดีอนี่อเนี่ยนีพวกเสื้อขาวเนี่ยไอพวกเสื้อขาวเนี่ยเอ้ยเยโดนเตะตันหา อย่าพึ่งอย่าอย่าดื้อแต่พอดีเลยสองคนแค่ที่สติอย่าดื้ออย่าดื้อจะถึงแล้ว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 ถึงแล้วอีกนิดเดียวเสร็ร้อยอ่ะตามมึแล้วมาจับไปเรื่อยจับไปเรื่อยๆจนกว่าถึงทางระยะอีกนิดเดี่ยถึงแล้วไม่ถึงอ่ะดิ ถึงแล้วถึงแล้วนี่ครับเอ๋โดนอ๋อโดนเรียบร้อยนะฮะได้มา15อันนี้คืออะไรผมไปแวะไปนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวค่อยไปดาวเรืองอ๋ออ๋อรู้ละลุลงลุงนะฮะลงุงเออเฮ้ยเฮ้ยจิมมี่จิมมี่มุนวอล์กเฉย Segreens มาครับผมเอาของไม่ลง,อองโอ้โหแตละขาโหท่านีโ้โอเคแต่ละขาโอเคอเครับผมได้ท่าใหม่ พิโดน,นี้ได้ท่าใหม่สามท่าเลยโอเคป่ะไปดาวเหลืองนะฮะนี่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 ลืมไปฮะจักร,ร,รยาน <c oughs> เดี๋ยวเก็บก่อนโอเคเฮ้ยอย่าเพิ่งเอ้เเดินทะลุปไปเลยวะ่ะ ไปดาวเหลืองนะฮะอยู่นอกเรียนโอเคแวะไปเซฟก่อนแล้วกันนะฮะกันไว้เราไปอี มันบังคับนอนนะแต่ว่ามันบังคับหรอกไม่นอนนะยังไม่นอนทำภารกิจกันระดับจิมมี่เนี่ยจะนอนทุ่มเดียวไปฮะ ไปชนชนอันเลือ่อยจะมีพระอะไรเนี่ยอยู่จะวิ่งตัดหน้าเฉยโอเคแน่นอนฉลักนายจอนนี่ไม่เธอไม่ได้รักฉันความรักมันซับซ้อนอะ่ะมันดูไม่ซับซ้อนเลยตอนเธออยู่กับก๊อตเรียฆ่ามันจอนนี่เราคุยกันแล้วนี่เขาเป็นคนอ่อนไหวแต่มันไม่มีอะไรออกไป ฉันชอบจังตอนนาโกรธฉันชอบจริงจริงนะมันช่างดูไร้กาดวันดีจิม,มี่วันดีนายมาทำอะไรที่นี่หมานายไงจอนนี่ที่บ้านโลลานเนี่ยนะใช่ทำตัวน่ารักกันหน่อยดูมาฉันชอบอะไรในตัวพวกนายพวกนายไม่มีความอ,อ้อมข้อมตัดสินกันเร็วมาก<ๆ>เร็วมากๆไม่เมือใครเร็วเท่าฉันหรอกจริงดิงั้นนายก็สามารถชนะเจม,มี่ได้ใช่ไหมแน่นอน ฉันได้ยินมาว่าเขาเร็วมากๆเลยไอเจ้าเนี่ยนะพักก้อนฉันว่าเราจะมีการแข่งขันเกิดขึ้นฉันชอบมากเลยมันทำให้ฉันตื่นเต้น ชอบเลยเดี๋ี่ยังไม่เคยแพ้นะฮะตั้งแต่แข่งมาว่าจะเป็นเกมเก่านะฮะไอตัวละครข้างหลังมันก็พูดอยู่คำเดียวว่าพูดอะไรไม่รู้อุ้ยอุ้ยอุ้ย,ยนนต่อยว่ะไม่มีไม่ไม,มีประทัดหรอกไม่มีประทรัดเด้อ มาดีตามมาดีตามมาดีนี่ยกล้อโชว์ได้ปะเนไงยต่อให้ด้วยโอ้ยตกใจตกใจหมดเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเี้ยเก็บไม่ดันพอ้โหตามาจากไหนวะเนี่ยเเฮ้ยเฮ้ยอะไร ว้าบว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 า,วาบเฉยมือสบายนี่ขนาดนี้แบบจิงกิดขวางนะเนี่ยเอ้ยได้คาดมาด้วยฮะจีจียอดไปทางนั่นเลยเออผมว่ามันต้องผมแดงน,น้น่าจะเป็นทางลัดนะโดนแซงแล้วผม แดงไห้ยังได้อยู่โห,โหระดับจิมมี่มันไม่ใชร์บุธเหรอหรือ,รอว่าผมลืมผมลืมครับบ้าผมแล้วเถอผมเอออย่างโกองอย่างโกงชนะเกมโกงไหมนี่ไงกระโดดโชว์ Okay. ใกล้ละใกล้ใกล้ถึงต้นชายละกระโดดโชยรอบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวาเวาเว้าเว้าโอ้ยโดนแซงโดนแซงอ่ะโดนแซงโดนแซงโดนแซงโอ้ยแต่งคืนได้จะมีนักปั่นอยู่ละแกงเก่งแกงเกง่กงมึงแข็งแรงขนาดล้มต้นไม้ทั้งต้นได้เลยเหรอ โอ้โหเจมี่ไปทะลุต้นไม้เลยงงมากแม่งโค่นต้นไม้ได้อะยันเก่งโอหกระโดดอะไรมันจะง่ายได้ขนาดนี้โอเคจิมมี่นายชนะแน่นอนจากยานฉันไม่ค่อยดีฉันจะไปล้าแล้วไปแต่งใหม่เนื่องจากยันแล้วเหรอฉันไปก่อนละ อะไรวะเอา้าคือแฟนมึงเพิ่งเดินไปตรงโน้นนะ่ะนะแล้วก็โอ้โลล่าเอออะไรไม่เอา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 เฮ้ยเ้ยติดติดติด <c oughs> อ,อะไรเนี่ยหาเรื่องเก่งหาเรื่องเก่งหาเรื่องเก่งไม่เอาไม่ไม่คุยด้วยเฮียเดี๋ยวไปทำภาร,รกิจดาวเหลืองนะมาใกล้ๆนะทำก่อนแล้วก็จะจบเอพิโซดด้วยดาวแดง กวัสดีรูปปล่อมีไรไม่ดูโกรธจังฉันว่านายก็มีมุมอ่อนไหวนะเธอยังสร้างปัญหาไม่พอหรอกไม่แฟรเลยที่เป็นคนดีฉันํำดีกับทุกคนแต่ทุกคนเกลียดฉันฟังนะฉันขอโทษก็ได้ตอนนี้จอนนี่กับพวกมันไม่คุยกับฉัน พวกผู้ชายใจถึงมากๆแต่เขารู้ว่าเธอไปจุกกับผู้ชายอื่นมันไม่ใช่แบบนั้นฉันไม่ใช่คนแบบนั้นโอเคฉันยึงของไว้ที่บ้านล้างที่พวกเขานั่งเล่นกันสมุดตัวชื่อกุญแจน้ำหอมลิปสติกแล้วก็ถุงเสื้อผ้าทุกอย่าง ตอนนี้ฉันไม่มีอะไรเลยเงินก็ไม่ค่อยมีแย่จังเธออาจจะไปเอาคืนมาให้ฉันได้เธอจะให้ฉันไปเอาของคืนมาจากพวกบ้านนั่นน่ะหรอฉันจะดีใจมากเลยดีใจมากๆมาเพื่อผู้หญิงนะจิมมี่ทอะไรทุกอย่างเออเฮ้ยอะไรอยู่เนี่ยมาดิมามาดิ อาเด๊อ,อืมโถคิดวแน่เดี๋ยวจักรยานอยู่ไปแล้วโอเคเอาวิ่งก่อนนี่ถ้าใหม่เรียนมาคิดว่าแน่ประตูเกี๋ยวไปเอาของให้โลล่า ฟิวกระโดดอย่างสูงจิมมี่กระโดดกำแพงไม่ถึงเดี๋ยวนะหาทางไปโอเคโอเคไป มาเตรียมอาวุธเลยฮะผมว่าต้องมีบวกกันแล้ววะโอ้โโอ้โหอยูโโอ่โโมาจากไหนไม่เห็นโอ้โหโอ้โหออ้้หหโโเดี๋ยวดะเดี๋ยวดะเ,เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาไมา้โอ้โหมานี่เอามานี่ นี่มึงโดนปะโดนนะรู้สึกยังไงเนี่ยเวลาโดนฟาดรู้สึกยังไงมีอะไรกะหาวุธก่อนหาวุธก่อนโอเคมีของอะไรไหมโอเคโอเคได้ละครับแต่ต้องไปไหนเนี่ย ไม่ใช่ห้องบนหรอเอเดี๋ยวนะห้องน,นี้ห้องน,นี้หน,นี้ห้องน,นี้ก่อน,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 นโอเคอยังเข้าไม่ได้ต้องหาอะไรมาพังเดี๋ยวห้อลงมาขึ้นไปองบนก่อนเันเิอมันต้องไปองบน โอ้โหเดี๋ยวนะใครเี่ยมาจิเอาวิ่งหนีเฉยว่ะโอ้โหมาดิมาดีตู้หุงสองต่อหนึ่งมาดินี่เตะแต่าขามาดิจิมมี่สายบัวอูอ่แล้ว อเออเออไม้ป yeah. like mm. ่ะยั่งไม้ยั่งไม้ก่อนนี่อันเป็นไงรู้สึกไงรู้สึกยังไงโดนไม้ฟาดรู้สึกยังไงเนี่ยไม้มาฟาดคนอื่นเตะล่วงโอเคหาปุ๊บาพุ๊บกันหาพุ๊บกันโอเคมาโม่ละโม่ละโม่ละอะไรอ่ะดินสติก kunna s e r ต้องหาอะไรมาถูกกำแพงอะไรแบบนะี้โอหสามตัวหนึ่ง,ต,งต้องถืออะไรในมืออ่ะโอ้โหว่าแล้วว่าทำไมต้องใช้โอ้ย ลอยลอยจะไม่ลอยโอเคล่วงหนึ่งแตกหนึ่งโอ้โหโอเคมานี่ยนี่ไงเราแกงคนอื่นดินักมีอะไรบะเนี่ยโอเคเราไปิดตดเราเปตดมานะฮะไม้ไม้ไม มามาไหนอีกอะไรนะเนี่ยเสื้อผ้านายมาทำอะไรที่นี่อืมเอาเขาอยะไปทิ้งนะ่ะใช่ฉันก็ต้องทำเหมือนกันฉันชอบทำลายข้าวข,ของด้วยคอนของฉันโอ้โหบอสเออบอสเหรอได้ได้ได้ไดได บอสหรอเดี๋ยวผมหันหน้าก่อนหันหน้ากลับก่อนบอสเหรอบอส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 เป็นไงล่ะบอสอืเอาไปแดกเอาไปแดกเอาไปทานเรียบร้อยบอสติดกาเลย ไงเนี่ยแหละบอสโถโอเคย้ำได้มาแล้วนีน่พังให้หมดนี่นี่หม่หนักมาโอเคป่ะเอ้ยหลบพังให้หมดฟังเข้าของพังให้หมดโอเคเข้าไปในนี้นะเออหยีโอเคอ่ะเดี๋ยวลมแนของล่างไม่มีอะไรตรงนี้ออกทางออก ได้ไหมทางออกโอเคครับลงไปข้างล่างเจวของไอ้ลอล่านี่เนี่ยโอเคโอเคแล้วได้กุญแจมาแล้วนี่เนี่ยแล้วก็ต้องลงไปชั้นสองนะไม่ต้องลงไปชั้นแรกนะไปะ ผมไม่มีใครมาให้บวกเลยอยากใช้คอ,อนตีรู้หรือแบบทีเดียวน่าจะแบบร่วงเลยเคน้ำหอมนี่เนี่ยปล่อยพบไม่เอาควาไปด้วยจิมมี่คอ,อนทอโอ้จะได้น่าจะาคว้าไปด้วยโฮียปะขอของไปให้ลอนล,ล่านะฮะ ยกล้อเฮ้ยปัดหน้ามันปัดหน้าไม่เป็นไรดดีอละขอบคุณน้ำผึ้งแมุ่ดยอดไปเลยน้ำผึ้ง เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวไปจักรยานหายเฮ้ยล้อล้ออยู่นู่นคิดว่าล้อลากขโมยจักรยานเนี่ยไปนอนก่อนแล้วเดี๋ยวไปทำภารกิจนะไปนอนตื่นหนึ่งตื่นเช้ามาแล้วก็ไปทำดาวแดงนะดิฟดิฟไม่หายหรอกต่อไปเนี่ยนะ ลุ่งก็ชอบมาบังโอเคโอเคครับเตปก,ก่อนโอเคนอนตื่นหนึ่งโอเคสดใสแล้วมาเช้าแล้ว ดาวแดงนี่ต้องโหดแน่ๆเก็บเก็บของก่อนมันไม่มีมันมีที่ขาปะวะเดี๋ยวผมดูนะไม่มีอ่ะไม่เป็นไรแค่ปืนนี่ก็แรงแล่ะเดี๋ยวไปทำธุรกิจดาวแดงกันเลยไป ถ้าผมดาวนะดาวแดงก็จะเหมือนได้ทำมาตลอดนะก็คือว่าจะได้บ้านใหม่นะได้จุดเซฟใหม่เนี่ยขาจะยานเอ้าออไปก็ได้ไม่เป็นไรครับใกล้ๆโอเคอีกแล้วเหลอมามาดินี่นะ โอ้โหมาสองตัวอยูอเ่เฉยๆก็ามาหาเรื่องงงใจซะนี่แน่ลุกเออใครจะโกนใครจะโกนโเคนห่วยมากทีวีไม่มีอะไรดูเลย อะไรนะคลิปสงครามกับภัยธรรมชาตินานไม่ชอบเลยเหรอที่นี่ดูดีมากเลยฉันขอนะนายต้องการอะไรฉันต้องการให้พวกนายใส่หัวไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีวอันนี้เลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดวไม่ได้กลัวหรอกแค่หนีไปตั้งลกโอเคร่วงเออ ตั้งหลกักหนีไปต okay, ั้งหลักหนีไปตั้งหลักโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บสี่หินดังยางใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดียวใจเย็นๆสีก่อนอืมค่อยๆตัวโอเคเรียบร้อยออกอ้โหอย่าพึ่งเอาใหม่ ตอ่อข้อให้เรียบร้อยฮะแค่เนี้ยหรอเอ,อาไม้อีกโอ้โหคิดว่าแบบง่ายขนาดนี้<ผ>ม,มันยังง่ายไป,ไน,ไปนะนี่เนะี่ยเออเอาโอ้โหเดี๋ยวมันมีใครปลาอะไรใส่มันให้ปลาอะไรใส่เมื่อกีโอ้โอ้ยโดนบียบหมูรู้คว่ำเลยจะมี กงไปก่อนทีระคนตอ้โกงอะดิดมัว่วแล้วมาดิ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 ชอ,ดชอบใช่ไหมชอบใช่ไหมนี่เออืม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 ,อมไปบ้านใหม่นะได้มาแบบโอ้โห ได้แบบง่ายมากเลยโอเคเรียนอะไรเอาค่อยมาเรียนกันนะฮะ EP หน้ามาเรียนกันโอเคครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับ EP นี้นะฮะได้บ้านมาใหม่ได้มาแบบใช้กำลังล้วน,วนโอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบนะฮะใครชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อ,ตอ,ตอไปนะ ครับเจอกันใหม่อี p หน้าบ๊ายบาย